สวัสดีครับ วันนี้ลุงป่านกับจิแปะนะครับ เราก็อยู่กันที่เกาะสมุยนะครับ ในวันที่ 26 มีนาคมนะครับ 2563 นะครับผมกับในสถานการณ์ Covid19 นะครับ เมื่อก่อนนะครับเกาะสมุยนี่จะคลาคล่ำด้วยนักท่องเที่ยวนะครับผมเดี๋ยวนี้ <laughs> นักท่องเที่ยวแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับผมก็คงเหลือประมาณ 30% ประมาณนี้นะครับหนึ่งก็คือเดินทางเข้าประเทศไทยไม่ได้สองเรื่องของความปลอดภัย ต่อตัวบุคคลของนักท่องเที่ยวและบุคคลที่อยู่ในเกาะสมุย อุ้ยมีปลาดาวด้วย อายา แม่เจ้า ทำไมงดงามอย่างนี้ ครับเมื่อสักครู่นะครับเราก็ได้คุยกับป้าเจ้าของเจ็ตสกีนะครับแกบอกว่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ 27 มีนานะครับผม ใครที่จะมาเที่ยวที่หาดนะครับ ทุกคนจะต้องสวมแมสคือแมสก็คือหน้ากากป้องกัน นะครับผมทุกคนจะต้องสวมถ้าใครไม่ใส่มาเขาจะไม่ให้ลงหาดนะครับนี่ก็คือเป็นมาตรการที่ดีถึงแม้มันจะฟังดูโง่ๆแต่มันก็ดีนะครับผม ที่เราจะต้องร่วมกันช่วยป้องกันไม่ให้มันแพร่ระบาดไปกว่านี้นะครับผมแล้วก็ดูสถานการณ์รอบๆนะครับผม เงียบมากๆเลยนะครับ นักท่องเที่ยว ต่างชาตินับได้เลยนะครับมีน้อยมากครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆบริเวณนี้สักหน่อยแล้วเดี๋ยว ลุงป่านกับอีแปะจะพาท่านผู้ชม ไป ที่ ถนนหาดเฉวงนะครับถนนเส้นนั้นจะเป็นถนนสายเส้นหลัก ถนนเส้นเศรษฐกิจของเกาะสมุยเลยนะครับผมจะมีทั้งผับทั้งบาร์อะไรหลายๆอย่างเราจะไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกับโควิด19 นะครับว่าทำอะไรกับเราไว้บ้างนะครับผมร่วมด้วยช่วยกันครับ ครับเราก็ได้เข้ามาแล้วนะครับในเส้นวันเวย์นะครับผมในส่วนเส้นนี้ครับในเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการ เอาเสาไฟฟ้าลงดินนะครับในส่วนของเส้นวันเวย์นี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับแต่อีกฝั่งทางนู้นนะครับก็จะทำเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปสมุยก็คงจะสวยงามกว่านี้นะครับผมไม่มีสายไฟห้อยระโยงระยางแบบนี้นะครับผม นี่เพิ่งขี่เข้ามานะครับ นิดเดียวก็รู้เลยนะครับว่ามันเงียบนะครับ ถ้าในเมื่อก่อนนะครับผมในช่วงสักปีใหม่นะครับผมนี่ผู้คนเริ่มเดินกันเยอะเลยครับ เริ่มออกมารับประทานอาหารเย็นมาดินเนอร์กันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมองไปที่ไหนก็ส่วนมากก็จะเจอแต่พนักงานนะครับผมแต่ละร้านลูกค้ามีกันประมาณ 5-10% เท่านั้นนั่นเองนะครับผม นี่คือพิษของโควิด-19 นะครับผม ครับข้างหน้าเรานี่ก็คือเซ็นทรัลนะครับผมเซ็นทรัลสมุยนะครับส่วนโซนทางนี้ก็จะเป็นโซนของปักผักชายหาดทะเลนะครับผม ก็ถือว่าเงียบนะเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นลานบาร์ลานอะไรนะครับ มีการนั่งดื่มพักผ่อนกันนะครับผมแล้วก็ถูกปิดไปด้วยพิษของ โควิด19 นะครับ ซึ่งก็ เป็นผลกระทบที่รุนแรงมากนะครับ โลกนี้แม่งเหี้ยจริงๆเลยครับผมไม่ใช่ มาถึงเราไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไร แต่แม่งกระทบโดยตรงกันทุกคนนะครับผม พนักงานที่เกาะสมุยนะครับผมทุกคนโดนพักงาน กันไม่ต่ำกว่า 30 วันนะครับผม นี่คือผลกระทบ ไม่เล็กนะครับ แต่ว่าเล็กๆน้อยๆไม่ได้นะครับผมถือว่าใหญ่เหมือนกันนะครับผมกับการที่ไม่มีรายได้เข้ามาเนี่ยครับผมใน 30 วันแล้วจะต้องอยู่ต่อไปอีก 4-6 เดือนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กันอย่างไรนะครับผมว่าคงไม่ตายด้วยโควิดหรอกครับ คงตายเพราะอดมากกว่าครับผมโอ้แม่เจ้า ครับเดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปดูในซอยนี้ครับซอยกินแมงโก้นะครับผม ในซอยนี้นะครับ ถ้าเทียบกับพัทยานี่ก็คือ Walking Street ดีๆนี่เองนะครับผมที่ท่องเที่ยว นี่โอ้โหเข้ามากลางคืนนี้แสงสีเสียง วิบวับวิบวับเลยล่ะครับผม <laughs> ก็เข้ามากลางคืนนะครับผมออกร้านนี้โผล่ร้านนู้นโอ้ยเมาสนั่นเลยล่ะครับผม แต่ตอนนี้ในโซนนี้ถูกปิดไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็รวมถึงพนักงานอีกไม่กี่ร้อย กี่พันคนนะครับผมที่จะต้องถูกว่างเว้นจากการปฏิบัติงานนะครับผมนั่นก็คือ ซึ่งมา ถึงรายได้ด้วยนะครับผมที่นี่ ภาวะอย่างนี้นายจ้างก็ไม่สามารถประคองได้นะครับ ก็ต้อง นะครับวิดเอาไปอย่างเดียวนะครับผม จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ปกตินะครับผมส่วนใน นี่ถูกสั่งปิด 14 วันนี้ก็น่าจะได้เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะ ให้ดำเนินการเปิดต่อไปได้อีกหรือเปล่านะครับ เพราะดูเหมือนว่ายิ่งนานวันเข้าไปสถานการณ์ยิ่ง ดำดิ่งลึกลงไปนะครับ ไม่ใช่มาในทางที่จะดีขึ้นเลยนะครับผม ลุงป่านกับอีแปะก็ได้เดินลงมาถึงหาดเฉวงแล้วนะครับผมโอ้ขึ้นแรงมากนะครับผมเราอาจจะพูดถึงตะโกนได้นะครับถึงจะค่อยได้ยินเสียงครับจากเมื่อก่อนนะครับหาดตรงนี้นะครับผมมีผู้คนนะครับ 80% ของนักท่องเที่ยวนะครับผมที่มาที่เกาะสมุยจะต้องมาอยู่ที่หาดเฉวงนะครับส่วนณเวลานี้นะครับผมเหลือประมาณสัก 20% น่าจะเห็นได้นะครับผมดูจากสภาพแล้วนะครับผมไม่ค่อยมีนอนอาบแดดไม่ค่อยมี เล่นกิจกรรมทางทะเลกันเท่าไหร่เลยนะครับผมเพราะพิษของโควิด-19 นะครับหรือโควิด19 นะครับผมมีผลกระทบโดยตรงกับเมืองท่องเที่ยวเลยนะครับผมพิษนี้ รุนแรงเหลือเกิน ครับก็ เดินไปดูไปดูความงามของท้องทะเลนะครับผม เอ้าปลาดาวอีกแล้ว หาดนี้ก็มีปลาดาวเหมือนกันนะครับ หาดนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับก็ในแต่ละปีก็จะมีผู้เสียชีวิตจากการว่ายน้ำนะครับเนื่องจากพอมันจะมีธงเตือนนะครับ มันจะมีเหลือง เหลืองนี่ก็คือ ลงเล่นได้อันตรายแล้วก็จะมีธงแดงนะครับห้ามลงเล่นนะครับส่วนมากก็ที่จะเกิดอุบัติเหตุนี่ก็คือไม่เชื่อฟังคำเตือนนะครับผมก็ลงไปเล่นน้ำกันนะครับ แล้วก็เจอคลื่นลมแรงก็กลับเข้าฝั่งไม่ได้ก็จะโดน น้ำม้วนเอาลงไปในท้องทะเลครับก็ทำให้แก่ถึงการเสียชีวิตได้นะครับผมครับวันนี้ลุงป่านกับอีแปนะครับก็จะขอจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาหรือว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเกี่ยวกับโควิด19 ในเกาะสมุยนะครับลุงป่านกับอีแปะก็จะมาเล่าเรื่องราวสู่กันฟังนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ